Difficult for her to exercise. She needs perfect body. <laughs>
คิดเหมือนกันไหมคะ
ออกกำลังกายยากใช่ไหมคะ
<laughs>
เดี๋ยวจะมี รางวัลนะคะที่อลินคลินิกจะมีมาแจก สำหรับแฟนคลับนะคะ
หล่อไม่ไหว
ก็คือ ที่มีคำถามใครตอบคำถามได้ก็จะได้นะคะ
หล่อไม่ไหวแล้ว
เตรียมตัวนะ
โอ้ย
นะคะสำหรับแฟนคลับอิงฟ้านะคะจะมีรางวัลให้ทั้งหมด 4 ที่นั่งในวันนี้นะคะจะได้ไปลงเรือ Le Cruise Exclusive กับน้องๆ Miss Grand Top MGI ของเรา 4 คนเท่านั้นคำถามง่ายมากนะคะคำถามง่ายมากใครคิดว่าพร้อมต้องไว นิดนึงนะคะตอนนี้ทุกคนเอามือจับหูค่ะเอามือจับหูนะคะ
ไฟฟ้าไม่ต้องจับค่ะ
คำถามเกี่ยวกับคลินิกนี้
โอ้โหยากมาก
อลินคลินิกมีทั้งหมดกี่สาขาจับหูก่อนค่ะพร้อมยกมือค่ะ
ไม่รู้
คนนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวนะมั่นใจไหม มั่นใจไหม มั่นใจนะมั่นใจออกมาเลยค่ะ และคำถามต่อไปส่วนสูงของซัมวันในนี้นะคะคิดว่าเป็นใครดีเอามือจับของพี่อิงฟ้า โหตายแล้วช่วยกันดูนิดนึงนะคะ
171
ยกมือค่ะ ขอคนนี้ค่ะขอคนนี้ค่ะน้องที่ใส่แมสอ่ะได้ค่ะเชิญค่ะด้านหน้าเลยค่ะ มั่นใจนะมั่นใจนะคะ วันเกิ
เขายิ้ม
ดพี่อิงฟ้าอีกแล้วนะคะวันเกิดพี่อิงฟ้า วันอะไร แม้จับหูจ้า จับหูเพื่อน ยกมือค่ะอ่ะน้องเสื้อดำค่ะ
พี่ฟ้า
พร้อมไม่ลงเรือไหมเนี่ยต้องพร้อมนะ
พี่ฟ้าซื้อ
อย่าสละสิทธิ์นะคะเดี๋ยวเจอกันที่เย็นนี้นะคะและอีกหนึ่งคำถาม
พี่ฟ้าซื้อบัตรให้หนู แซวแซวแซว
แฟนคลับที่เดินทางมาไกลที่สุด ใครรู้ตัวว่าเดินทางมาไกลที่สุดคะ
ไหน กรุงเทพนี่ไกลไหมไกลไกล
เสนอตัวมาได้เลยค่ะ
กรุงเทพค่ะ
ที่ไหนคะที่ไหนคะ กรุงเทพกรุงเทพไม่ไกลเอาไกลกว่านั้นค่ะ
เอาแรงมาก
นนทบุรีไกลไหม
ไกล นนทบุรี
ที่ไหนนะคะ
นนทบุรีใกล้กว่ากรุงเทพนะใกล้กว่า
สัตหีบอ่ะสัตหีบเข้าข่ายมาค่ะ ไม่มีใครเถียงใช่ไหมคะงั้นเชิญสัตหีบอ่ะโอเคค่ะ
โอเค เอาพี่ต่ายมีบัตรแล้วไม่ใช่ อ๋อโอเค ฟิน
สี่ใบมันน้อยไป สายเปย์อยู่แล้ว ให้อีก2ใบค่ะเป็น6ใบ
ขอบคุณค่ะ
ขอ2ใบแจกก่อนได้ไหมล้วงกระเป๋าออกมา ใครมีแบงค์ร้อยวันปีอลินคลินิกมีมากี่ปีแล้วคะ
ไม่มีสักบาท ไม่มีเงินเฮียพัดขอยืม
ใครมีแบงค์ร้อยปีนี้อลินคลินิกนะคะอยู่มาเป็นปีที่5เพราะฉะนั้นใครมีแบงค์ร้อยที่มีเลข5มากที่สุด
แรงมาก
พี่ปิงให้2ใบเลย เอาเร็ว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 ใครมาก่อนได้ก่อนใครมาก่อนได้ก่อนอลินคลินิกมีมาแล้ว5ปีตอนนี้มีกี่สาขาคะตอนนี้มีกี่สาขาคะ7สาขา อ๋อตอบผิดไปหนึ่งโอ้เสียดายจังเลยเหลืออีกใบหนึ่งนะเหลืออีกใบหนึ่งมีแบงค์มีเลข5กี่เลขคะขอดูหน่อยนะคะ
พี่ฟ้าคือหล่อมากหล่อไม่ไหวแล้ว
1ใบเท่านั้นค่ะ1 ใบที่มีเลข5มากที่สุดอันนี้4อันนี้ 4 4เหมือนกัน
หล่อมากๆหล่อไม่ไหวหล่อสุดบาท
ลงเรือด้วยกันได้ไหมอ่ะคนละใบได้ไหมอ่ะปรบมือให้หน่อยค่ะ
จะบอกว่าเมื่อกี้มีคนตอบคำถามผิดอลินสาขามีทั้งหมด 7 สาขานะคะ
อ่ะ เดี๋ยวฝากทางจักรจันทร์เลยค่ะพี่ฟินนะคะขอ
ฉะนั้น
contact น้องสองคนนี้ไว้นะคะน้องชื่ออะไรคะ
กิฟค่ะ
กิบ
กิฟนะคะอีกคนชื่ออะไรคะ
แนนค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพ ลพบุรีนะ
ลพบุรีกับกรุงเทพไปด้วยกันแล้วกันนะเกี่ยวก้อยลงไปนะตอนนี้นะคะบัตรล่องเรือเราอีก30นาทีจะปิดรับ
ใครจะไป
สามารถ ซื้อได้ที่เพจ Miss Grand สระบุรีแต่ภายใน30นาทีนี้เราจะปิดรับเนื่องจากว่าอาหารจะต้องจัดให้พอดีจำนวนคน
ใช่ค่ะ
นะคะตอนนี้200กว่าชีวิตอยู่บนเรือนะคะที่มาจะ celebrate พร้อมกับเหล่านางงาม top 10 Miss Grand International ของเรานะคะก็ใครที่ว่างเย็นนี้ไปเจอกันได้แต่ว่าฝากอลินคลินิกด้วยนะคะ
Exclusive จริงๆ ค่ะเดี๋ยวยังเหลือหนึ่งคำถามเมื่อกี้ตอบผิดค่ะ
ฝากอลินคลินิกด้วยแล้วก็หนึ่งคำถามเขาบอกว่าตอบผิดงั้นเอาอย่างนี้
ทั้งหมดมี 7 สาขาและอีก1 สาขาที่กำลังจะเปิดมีใครทราบบ้างว่าที่ไหน
ใครทราบหรือไม่ว่าหนึ่งสาขา ล่าสุดที่กำลังอยู่ในช่วงของการ
ก่อสร้าง
ก่อสร้าง คือจังหวัดอะไรล่าสุดฟินใช้คำว่าล่าสุดนะ
ล่าสุด
ตอนนี้อาจจะก่อสร้าง
ความลับ
หลายสาขาทำไมพี่บินมายืนอยู่ตรงนี้
ลงท้ายด้วยบุรีอุ๊ย
ทำไมพี่บินได้ทำ
สระบุร
ทำไมีพี่บินได้มาทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาทำโปรเจกต์นี้ร่วมกับอลินคลินิก
เขานั่งปริ้มยิ้มปริ้มอะไรขนาดนั้นน่ะ
ใครตอบได้บ้างว่า
เขาหล่อไม่ไหว
จังหวัดล่าสุดที่อลินคลินิกจะไปเปิดนี้ชื่อจังหวัดอะไร
หล่อไม่ไหว
เอามือจับหู
เอามือจับหู
หูใคร
และอยู่อำเภออะไร
แรงมาก
พร้อมไหมพร้อมไหมคะจับหูนะคะ
ใครมั่นใจเดินมาข้างหน้าท่านแรกรับไปเลยค่ะ จับหูไม่ต้องจับหูแล้วค่ะเดินมาเลยค่ะบางคนยังจับหูอยู่เลยนะ
มั่นใจเดินมาเลยค่ะ มั่นใจเดินมาเลยค่ะจังหวัดอะไรอำเภออะไร
จังหวัดอะไรง่ายมาก
มันง่ายมาก
มันง่ายมาก ไม่ได้บอกตำบลตำบลมันยาก
ค่ะ
โหระดับอลินคลินิกไม่ต้องเปิดอำเภออะไรไม่ต้องคิดแล้วนะ ใครตอบได้เดินมาเลย
เดินมาเลยค่ะมาเดินมาเลยค่ะเดินมาเลย
เร็ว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  บัตรล่องเรือใบละ 1,999 บาทจะเป็นของคุณค่ะ
เข้าไปที่เพจ
สระบุรีอำเภอเมืองค่ะโอ้โหปรบมือค่ะอำเภอเมืองค่ะ
โอ้โห เราเจอกันคืนนี้นะคะ
เจอกันคืนนี้เดี๋ยวขอรายชื่อนะคะ
พี่จันอยู่ไหนคะลูก
ฝากนะจักรจันทร์อยู่ไหนคะน้องอิมก็ได้ค่ะน้องอิมนะคะ
พี่อิมค่ะ
take case ให้หน่อยนะคะก็พบกับ
ใครที่ได้รับรางวัลนะคะติดต่อพี่อิมได้เลยนะคะ
ค่ะพบกับอลินคลินิกสาขาล่าสุดนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีใครที่ไปไม่ถูกนะคะใครเคยรู้จักร้านบาโคนี่สระบุรีบ้างร้านเออบ้านสระบุรีอยู่ตรงจุดไหนอลินคลินิกตอนนี้จะไปอยู่ตรงจุดนั้นค่ะนะคะฝากด้วยสำหรับสาขาล่าสุดแล้วก็ฝากสำหรับอลินคลินิกด้วยนะคะผิวสวยมั่นใจนะคะรวมถึงการโบท็อกฟิลเลอร์ราคาดีที่สุดแล้วก็ปังที่สุดนะคะโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
หรือว่าหนูจะไป ไปไหม
ใช้บริการได้ที่อลินคลินิกเลยนะคะ
พี่ฟ้าเห็นหนู
วันนี้ใช้เวลากับน้องประมาณนึงนะคะใครอยากถ่ายรูปเรามีเวลาอีกประมาณ5นาทีก่อนที่จะ
พี่ฟ้าเห็นหนูปะ
move ไปที่โตโยต้าสระบุรีใครที่สนใจไปร่วมงานนะคะโตโยต้าสระบุรีบ่ายโมงวันนี้นะคะเจอกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่เพราะว่าใส่แว่น
FC ทั้งหลายเจอกันวันนี้นะคะ แล้วก็บัตรยังเปิดขายอยู่จนก่อนถึงเที่ยงตรงจะตัดตั๋วแล้วนะคะถ้าใครคิดว่าพร้อมและไปได้ไปลงที่ท่าเรือเอเชียทีคนะคะติดตามได้ที่เพจมิสแกรนด์สระบุรี 1,999 บาทเท่านั้นนะคะ
เราบังคนข้างหลังไหมลืม พี่ฟ้าคะ ไฮ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะให้นางงามนะคะ ถ่ายรูปกับแฟนคลับ เดี๋ยวเขาจะหันหลังให้แฟนคลับมารวมกันข้างหน้าตรงนี้นะคะ
ในกล้องไม่เห็นพี่ฟ้า โอเค
โอเคเขาบังน่ะ
เขาบังนะทุกคนหนูขอโทษนะ หล่อขนาดนี้อยากเป็นพ่อของลูกไหมคะ
สักครู่นะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ They will take a photo of you. Can you please turn around? Can you please turn around?
นั้นเมื่อกี้โอปอได้บัตรปะ
Yeah.
ใช่น้องปอได้บัตรแต่ก็น้องจะไปหรือเปล่าถ้าเกิดน้องไปก็ให้น้องไป
ใช่ เออต้องรอถามโอปอ
แต่ถ้าน้องไม่ไปก็ค่อยว่ากัน
น้องตรงข้างหน้าหลบนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลง
ไม่งั้นก็เอี้ยมไงน้องอาจจะให้เอี้ยม
ก่อนนะ
แล้วน้องมายังไง ยังไม่รู้เลยพี่แพรว พี่แพรวถาม
ไม่แน่อาจจะให้เอี้ยมไง
เออ
โอปออาจจะให้เอี้ยม
เห็นหมดไหมคะตากล้อง เห็นแฟนคลับด้วยไหม
โอ้โหโทรศัพท์ร้อนมาก
ใช่มันตากแดด พี่ฟ้าขนาดข้างหลังยังหล่อ
ข้างหลังยังหล่อเลย
ข้างหลังยังหล่อเลยค่ะ
หันข้างก็หล่อโอ้โหสันกราม
พี่ฟ้าขาหล่อขนาดนี้อยากเป็นพ่อของลูกไหมคะ
สองแถวดีกว่า
น่าจะกั้นยิ้มอยู่
ย่อเหรอ
แต่จะ
โอ้
แ
ไม่
ร้อนร้อน
ม่
เห็นแฟนคลับนะเข้าใจไหม
โทรศัพท์ร้อนมาก ร้อนไหม ใช่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
แล้วโทรศัพท์หนูอยู่ไหนอะ
อยู่กับตรงเก้าอี้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ ถ่ายเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เขายมกันค่ะ เขาต้องไปอีกสองที่
อีกสองงาน
เรายมไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดพี่เขายมมันจะไม่ได้
เออ
เธอ
ขมวดละ
อยากกลับมาไหม
ย่อลงนิดนึง
อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร
No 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 พัดลมค่ะ no พัดลม
เธอเป็นมากกว่ารักพี่เขาบังเราหมดแล้ว พี่เขาบังเราหมดแล้ว
เดี๋ยว
เขาจะลงมาข้างล่างแล้วพี่ พี่ฟ้า
เดี๋ยวรบกวนแฟนคลับขยับมาอยู่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้นางงามมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะได้เห็นมุม หมดเลย ยังไงดีดีไหม ไม่เป็นไรเนาะ
ตาหยีเลยกันขีด
Please look at the camera.
ไม่ นี่โทรศัพท์ขีดอีกแล้วเปิดใหม่ แต่มันเปิดได้อยู่ เมื่อกี้พี่ฟ้ามองมา โทรศัพท์พี่อยู่ไหน
โทรศัพท์พี่เบลคิดเนี่ย
มันร้อนไง
แฟนคลับค่ะโบกมือหน่อยค่ะ พนักงานโบกมือหน่อยนะ วิดีโอค่ะโบกมือเยอะๆเลย Can you please move a little bit?
พี่ฟ้าอยู่ไหนอะ ฟ้าอยู่ไหนอะ พี่ฟ้าอยู่ไหนวะ
ลูกชายหล่อมาก หล่อไม่ไหว
Can you please greeting your fans? They were waiting for you since 7 a.m. Mini heart ค่ะ mini heart Mini heart ให้น้องเติร์ดหน่อยเร็ว
ทุกคนไม่ดันนะโอ้โหคุณไม่อยู่แล้ว
ทักทายได้เลยนะคะ
ทุกคนไม่ดันนะไม่ดันนะ ไม่ดันกันนะ
เหลือเวลาอีก 15 นาทีเท่านั้นนะคะสำหรับการปิดการซื้อตั๋วที่จะล่องเรือกับ Miss Grand Top 10 MGI สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ Exclusive จริงๆ เป็นที่แรกและที่เดียวที่สระบุรีของเราทั้งสิ้นนะคะ ใครที่สนใจจะซื้อตั๋วนะคะ 1,999 บาทจะได้ร่วมรับประทานอาหาร Exclusive กับ นางฟ้าของเราของเหล่าควีนของเราทั้งหลายนะคะ เหลือเวลา 15 นาทีเท่านั้นนะคะ ไปที่เพจ Miss Grand สระบุรี และทัก inbox ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในส่วนของ น้องๆที่อยากฝากของขวัญให้ทางท็อป10ของเรานะคะฝากนิดนึงนะคะใส่ชื่อมาว่าอยากฝากให้ใครเดี๋ยวจะมีทีมงานยกของให้นะคะ ใครที่อยากฝากของประสานงานทางด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ อยากจะมีอะไรเป็นของขวัญให้ทางท็อป10ของเรา เรามีทีมงานในการที่จะเอาไปให้นำไปให้นะคะ
ตอนนี้มาแล้วนะครับ มีไข่เค็มดินสอพองฝากมาแล้วนะครับ ของดีจังหวัดลพบุรีนะฮะมาแล้วครับหนึ่งครับผม ให้กับมิสแกรนด์ทุกท่านเลยฮะ
ใครมีของฝากให้น้องๆอีกไหมคะ เอามาฝากไว้ได้เลยนะที่ด้านหน้า เดี๋ยวจะมีทีมงานรับแล้วก็เขียนชื่อนะคะว่าให้ใคร
ไม่ได้ ใช่ไป ทำไงดีวะยังคิดไม่ออกเลย มีพัดลมไหมพัดลม พัดลมพัดลมหน่อยดิ ทุกคนลงจากฟุตบาทนะ ไม่เดินนะไม่เดินนะ ทุกคนทุกคน ทุกคนเดี๋ยวขยับกันละ2 ก้าวได้ไหมเดี๋ยวส่งมา แล้วมาส่งมานะส่งมา ขยับนะคะขยับ
สักครู่นะคะ
มีไหมส่งมาส่งมาเลย ดีดละพี่ฟ้าดีดละ
น้องพนักงานคะน้องๆจะกลับแล้วนะกันคนให้หน่อย
โอเคครับ
นะคะพี่ทหารข้างนอกรบกวนกันแฟนคลับให้หน่อยนะคะ
เปิดทางให้หน่อยค่ะเปิดทางให้พี่ฟ้าหน่อย
ขออนุญาตนะครับ ขอทางให้น้องๆเดินทางกลับไปสระบุรีหน่อยครับ หลบครับ ขอทางหน่อยครับ ขอความร่วมมือหน่อยครับ
ขอทางหน่อยนะ ขอทางหน่อยนะคะ
ขอทางหน่อยครับ
รบกวน
ขอทางหน่อยครับ
นะ
หาไม่เจอค่ะพี่ฟ้าไม่เจอ
ขอทางหน่อยครับ
เดี๋ยวน้องๆต้องรีบไปต่อที่สระบุรีนะคะ
ทางนี้รบกวนนิดนึงครับรบกวนนิดนึงครับ ทางนี้ขอถอยหลังเข้าไปนิดนึงครับ
ขอทางหน่อยค่ะ ขอทางหน่อยนะคะ ขอทางหน่อยนะขอทางหน่อย
นหน่อยนะคะ
ออกก่อนนะออกก่อน โทรศัพท์ใครร่วงคะ
ขอทางหน่อยครับคุณพี่ครับรบกวนถอยหลังมานิดนึงครับรบกวนถอยหลังนิดนึงครับ
ขอทางหน่อยนะคะขอทางหน่อยค่ะ
โอเคครับหลังผมนะครับหลังผมนะครับ
ถอยนิดนึงนะคะขอรบกวนอยู่หลังพรมนะคะ ถอยนะ
ของฝากเดี๋ยวมาวางไว้ที่โต๊ะนะฮะเดี๋ยวมาวางไว้ที่โต๊ะด้านนี้นะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานเก็บกลับให้หน่อย
เขียนชื่อมาแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าให้พี่น้องเองกับมือไม่ได้เนาะ
พี่ฟ้าอยู่ไหนอะคะพี่ฟ้าไม่เจออีกแล้ว
พี่ทหารครับรบกวนดูรถตู้ให้หน่อยนะครับ
พี่ฟ้าหาย
มีใครฝากของอีกไหมคะยัง แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวรับของฝากให้นะคะรบกวนไม่ให้น้องเองกับมือนะคะ
สำหรับใครที่จะเอาของมาฝากนะครับเขียนชื่อระบุมาให้เลยนะว่าฝากให้ใครนะครับ
ถอยหน่อยค่ะ ถอยหน่อยนะคะ
รถตู้เดินหน้าหน่อยครับ
รถมาแล้วนะคะขอลงหน่อยนะขอลงหน่อยนะ
ทหารครับเคลียร์รถตู้ให้เดินหน้าหน่อยครับ
ไปกัน พี่ฟ้ามาเดิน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 
ค่ะรบกวนไม่เข้ามาบนพรมแดงนะคะรบกวนนะคะให้เกียรติน้องนะ รบกวนไม่เข้ามาบนพรมนะคะขอช่องให้น้องเดินนิดนึงค่ะ
เจอกันนะ
ถอยหลังไปนิดนึงได้ไหมคะ เดี๋ยวน้องบาดเจ็บเนาะ ขยับหน่อยนะคะ ขยับหน่อยนะคะ ไม่บีบเข้ามาหาใกล้ๆนะคะ แฟนๆอย่างที่บอกนะคะรบกวนไม่ให้ของกับมือนะคะ ไม่ให้ของกับมือนะคะให้พนักงานค่ะ รบกวนให้ของพนักงานไม่ให้เองกับมือค่ะไม่ให้เองกับมือ
สำหรับแฟนคลับนะคะ
หลบหน่อยนะคะหลบหน่อยค่ะ
สำหรับแฟนคลับที่อยากจะตามไปดูท็อป 10 นะคะ ในช่วงบ่ายนี้ยังอยู่ที่สระบุรีนะคะสามารถไปเจอค่ะ
อย่าเบียดนะคะรบกวนไม่เบียดนะคะ ไม่ เอาของให้เองกับมือ
เดี๋ยวจะมีทีมงานรับของนะคะ
ทีมงานนะ
พี่ฟ้าให้หนูเอากลับไหม
เพราะว่าน้องจะถือขึ้นรถไม่ไหว ขอบคุณสำหรับ FC แล้วก็ด้อมนางงามทั้งหลายนะคะ ถ้าใครคิดว่ายังพอมีเวลานะคะ สนามบินใหม่ ศูนย์โตโยต้านะคะ 3 โมงไปเจอกันกับน้องๆได้ที่นั่นนะคะ
พี่ฟ้าไปแล้วใช่ปะ
โอเค
เมื่อกี้ของพี่ฟ้าพี่ฟ้าเอาขึ้นไปใช่ปะ
ใครสมัครสาวน้อยนะครับลองมาที่โต๊ะด้านหน้าได้เลยนะฮะ
อะไร ของพี่ฟ้า ไม่เห็นถือเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูในคลิปไม่มั่นใจ
ที่ได้รางวัลไปล่องเรือวันนี้ ให้มาที่หน้าแบ็คดรอปตอน
ขึ้นไปยังอ่ะ ถือเขาถือนี่ถือกรอบรูปอย่างเดียวถุงอ่ะขึ้นแล้ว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 
ขึ้นไปยัง
สำหรับใครที่ มาล่องนะฮะเรียนเชิญที่หน้าแบ็คเวลานี้นะครับ
ตอนนี้คือมีแต่พนักงานที่
ใช่ ไม่เห็นเลย
ขอบคุณมากมากครับวันนี้ขอบคุณ
ไม่เห็นเลย
ขอบคุณมากมากครับวันนี้ขอบคุณ
หลายเดือนตื่นเต้นมากๆเลยค่ะวัน